กักตัวเหงาเหงาบอย ปกรณ์ Live IG คุยกับสาวน้อยคนนี้ แถมบอก love you ก่อนวางสายด้วย
ทำไมของคุณไม่ชัดเลย มาแล้ว นี่ชัดกว่าป่ะ
มองไม่เห็นตัวเองค่ะ
ทำไมอ่ะ
โอเคเห็นแล้ว ดีขึ้นแล้วค่ะ
ชัดป่ะเนี่ย
ชัดค่ะ
วันใหม่โอ้ยพี่ฝันมาพี่ฝันบอกคิดถึงวันใหม่เห็นป่ะ
อะไรคะ
พี่ฝันน่ะ
อ๋อพี่หวานพี่หวานมาแล้ว เห็นแล้วค่ะพี่ฝัน
วันใหม่ วันใหม่
คะ คะ
วันใหม่คุยกับคนในนี้ไปก่อนนะที่บอยปวดฉี่บอยไปฉี่ก่อน
สวัสดีค่ะ มาทำอะไร มีคนถามว่าเฮียเป็นตัวอะไรนี่ เฮียเป็นเสือค่ะ เมื่อกี้พี่แพม ค่ะ พี่แพม หนูเหรอคะหนูเรียนชั้นป.3 กำลังจะขึ้นป.4 ค่ะ
วันใหม่
คะ
พี่เอมี่มา
อะไรคะ
พี่เอมี่สิวขึ้นเม็ดเบอร์เริ่มเลย
ไม่เชื่อ เมื่อกี้หนูอ่านแคปชั่นอยู่กับคำถาม
เหรอ วันใหม่ มีคนบอกว่าร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อยที่ไปเรียนมา เพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง ได้ปะ
มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ยิ้มให้ฉันเมื่อโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า เนี่ยวันใหม่ร้องให้บอยเต้นเอาเพลงอื่นบ้างมาเฮ้ยกะ กะ
แค่อื่นร้องยากแล้ว
อ๋อเหรอ เอาเพลงอะไรเพลงที่คุณชอบร้องไง แบ็คพิงแบ็คพิง
โอ้ยร้องไม่เก่ง
เหรอ
ร้องยังมั่วๆเลย
ร้องเพลงไหนได้อีกเพลงไหนได้อีก ฮะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ฮะ
เพลงอะไรดีอะค่ะ
เพลง เพลงอะไรอ่ะ เพลงที่คุณนี่ไง อะไรอ่ะ Price Tag Price Tag
จำไม่ได้แล้วร้องยังไง
เฮ้ยไม่จริงหรอก
นี่
เร็ว
อ๋อ Baby take my hand อะไรเนี่ยจำไม่ได้ จำไม่ได้
เอานี่ดีกว่า เอาเนี่ยแหละ Price Tag Price Tag เดี๋ยวบอยจะเต้นด้วย
See, everybody got the prize. I wanna have sleep at night. <laughs> When the sun comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn serious. You got the shades on your eye and the heels so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left.
เอ้า
Everybody look to the right. And you kill.
เยอะ
ไอจำไม่ได้แล้วนะคะ
หมดแล้วเหรอ
ค่ะจำไม่
ฮะ
ค่ะจำไม่ได้
เพลงอะไรกัน เมื่อกี้ที่บอยเต้นไปไงตามจังหวะเพลงพอดีเลย
เพลงอะไร เอ้ยหนูนอนจมกับตุ๊กตา
เพลงไทยไงที่คุณชอบร้อง เหรอ ไม่เห็นหน้าคุณเลยเนี่ย
หนูให้ดูตุ๊ก
ไหนโชว์สีผมหน่อยเป็นไงบ้าง สีผมสว่างขึ้นยัง
นี่ ชี้ผมเหรอ
ฮะ
เนี่ย
ไหนข้างหลังต้องเห็นข้างหลังอ๋อสีสว่างขึ้น
เพราะว่า อีถ่ายให้หน่อยผมเนี่ย
ถ่ายยังไงอ่ะ ถ่ายยังไงอ่ะ
ไม่อีถ่าย
อ่ะ อ่ะ
นี่สี นี่สีผมหนู
เออ มีเพลงอะไรอีกอะเพลงไทยเพลงไหนอีกอะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ไปไหนอะ
แป๊บ มาดูเนื้อเพลงครับ
เอาเหรอเออร้องเนี้ยอ่ะร้องให้ฟังด้วย
Being fast, color and promises. How to be brave? How can I love and I'm afraid to fall? But watching you stand
อะไรมาร้องเพลงอะไร
alone. ให้ว่าให้ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไร บอกพี่น้องไปไกลๆบอกพี่น้อง ไปร้องเพลงแล้วมานั่งร้องทำไมข้างนอกคนเดียวอ่ะ
ก็หาเนื้อก็คือหาเนื้อ
ไปใหม่ร้องแบบจังหวะดีๆไม่ต้องรีบร้องเพราะๆร้องแบบที่ตอน อยู่บ้านเนี่ย
โอเคค่ะ หนูมีเพลงหนึ่งที่อยากร้องมากเลย
เอาเพลงเมื่อกี้ อยากฟังเพลงเมื่อกี้
I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. All day is I will be brave. I will not let anything. ได้แค่นี้แหละค่ะ
เอาเหรอโอ้โหเพราะจัง
เป็นลูก
ต้องไปเรียน จะต้องไป
พ่อแม่เอวหน้าแต่น้อย อยากพอยายเป็นบ่าวมันจังได้ซอยอีพอไทยนา
เพลงอะไรเนี่ย
ฝนเทลงมาค่ะ ให้ลองจำพี่ฝันได้ไหมหนูเคยเล่าให้ฟังที่เล่นเรื่อง
ถ่ายละครอ่ะ ที่ถ่ายละคร แต่ใช่ไหม เรื่องอะไรนะ
แม่เปียดื้อ
แม่เปียดื้อ ได้สิ ไหนมีเพลงอะไรบ้าง
Good morning to you. Happy birthday to you.
Good night to you.
Twinkle, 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 little star.
Good afternoon to you. มาดิมาเอาสักเพลงหนึ่งเพลงเล่นเก่งที่สุดอ่ะเก่งที่สุดในโลกอ่ะ เพลงนี้ดีกว่า น่ากลัวไม่ไหนวะ มีเพลงอะไรอีก
มวยไทยแต่เล่นได้แค่สองบรรทัด
เอาร้องเพลงดีกว่า
นะคะ
มีเพลงอะไรอีก
เขาต้น
ฮะ วันใหม่พี่ฝันบอกว่าเคยเล่นเพลงนี้เอาไว้มาเล่นด้วยกัน
อะไรอะคะเพลง
เขาบอกว่าอยากฟังฝนเทลงมา
เป็นลูกชาวนาพ่อแม่เพิ่นพาแอวหน้าแต่น้อย อยากเราใหญ่เป็นบ่าวมันจังได้ซอยอีพอไทยนา ตกมาปีนี้มาแลงแต่นอนหามฝนลงมา ตูหงนะตูหงนะ
หน้าตูหงหน้าตูหง
ไอ้ทรงไอ้ทรงคอยเปียกทรง
คอยปีอยากตกคอยปีอยากตกคอยปีอยาก
คอยเปียกคอยเปียกเสื้อคอยเปียก ฝนแน่ลงมา
ต้องเต้นด้วยอ่ะ
เอ๊ะ
เขาบอกว่าต้องเต้นด้วยวันใหม่
เต้นไม่เป็นอ๋อเดี๋ยวแป๊บ
เอ้ย
มา
เอาเลย ตั้งกล้องถอยกล้องไม่เห็นกล้องอ่ะไปไหนอ่ะ ฮะ ไม่ ไปไหนเนี่ย ไปไหนแล้ว
มาแล้วแค่มาหนูเอาอีกเครื่องหนึ่งมาเปิด
เปิดอะไรอ่ะ แล้ววันนี้คุณ ได้ท่องศัพท์ ยัง
ช่องแล้วค่ะ ตอนเช้า
ท่องย้อนไป15คำใช่เปล่าโอเคโอเคนอนได้แล้วลูกปิดไฟล็อกห้องล็อกประตูไม้หน้าบ้านด้วยนะแล้วก็ล็อกห้องด้วยนะ
โอเค
โอเค
โอเค bye bye
โอเค good night see you
Good night. Good night. See you.
bye love you.
Love you.